สวัสดีครับ มันได้ใส่เนาะครับนี่
สวัสดีครับผมมาจัดการนะผม
ครับ ครับอำเภอจังหวัดอุบลนะครับเนาะ
แมนครับ
ครับ นี่ครับวาวโอ้มาสองตัวเลยครับครับมันมาเล่นน้ำครับมันมาเจียววาวมา เล่นกับบ่าวเจ๋งครับที่นี่อยู่ข้างบ้าน
หรือว่ามาเรียนน้ำเพิ่นน้ำครับ
ครับนี่ครับ นี่ครับ อ้ายไส้ครับแนะนำตัวเลยครับนี่ครับ
สวัสดีครับ เราซ่านนะครับ
ซื้ออย่างนะครับ
ชื่อซ่าน
ครับซื้ออีสานนะครับนี่ครับ สำหรับเจ้าพ่อเรียนมา2 เม็ดอย่างเดียวครับหน่อยก็นั้นบ่แลนครับผมนี่ครับ ที่เด็ดครับครับมา เดี๋ยวจีขอ อนุญาตครับให้ ซ่านเอาวาวลงให้นะครับนี่ครับ จุฬาขนาด150 เซนครับเดี๋ยวมามึงกันครับจั่วป้าย
ลมมันบ่ลมพอดีอยู่
แต่เมื่อกี้นี่ลมแห้งเนี่ย ครับ นี่ครับเอาลงครับฟังกันกับกำลังมาครับ2 ตัวครับไล่ธงชาติ นี่ครับ ครับมึงกันได้ยาวครับผม ครับตอนนี้ลุงกินน้ำครับผม ครับ ตามมามึงครับ ไอ้สาวลงสาว สายเท่งไหนบ่สาวลงผีเลย มาผีเลยนะครับ ตอนนี้ฝนกระลิ่นครับเป็นได้ตกบ่ ครับ นี่ครับ ตอนนี้เขากำลังแลนครับกำลังเอาลงครับ ครับ เดี๋ยวมึงมาชมกันครับ ครับตัวเบา ครับ ปล่อยไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับเมื่อกี้ครับ ครับ เอาจับเข้าให้ได้ เดี๋ยวมามึงกันครับผมที่จับเข้าได้บ่จะได้ลุ้นกันบ่ครับ ครับ ครับตัววาวเฮากะเริ่ม สกี ลงสู่พื้นดินแล้วครับ ครับโชว์พี่น้องเพิ่นเด้อ นี่ครับสไตล์เทคนิคการสาววาวบ่คือผู้อื่นเด้ครับนี่ครับย่างขึ้นย่างลงครับ ครับ นี่ครับ บาวเบียร์มันกำลังหน้าแหละครับ ครับ ครับนี่ครับมึงครับ ครับ กำลังเอาลง สู่พื้นครับผม ครับ ครับนี่ก็เตรียมมาให้กันครับเตรียมเอา เอาไว้เอา ครับเดี๋ยวมามึงฝีมือครับ ไอ้ซ้ายเพิ่นจะจับเข้าได้บ่ครับ นี่ครับ มีหลุนเนาะมีหลุนเนาะ มีหลุนบ่ ครับ นี่ครับ ครับมา มึงครับมึงครับ เลขหัวแล้ว <laughs> ว่าได้วะ ครับ ยังได้ ครับนี่ครับไอ้ฮักครับเพิ่นมาเล่นน้ำครับปกติเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่แถวนี้ก็แวะมาเล่นกับบ่าวเจ๋งครับว่าเดี๋ยวเห็นบ่าวเจ๋งเรียนว่าวไอ้เพิ่นก็จอดรถครับนี่ครับ นี่ครับ ให้มันมีแบบว่าข้างหน้านี่ให้มันมีแบบว่าไอ้ให้มันถือกี่ตมเนี่ยเนาะเขาจะหูว่าเฮาลองวาวเนาะ
แม่น
แม่นบ่ นี่ครับ มา
โอ้ยว่าสิจับเขาเพิ่นเมียบลงบ่เงยเลย
บ่เงยเลยบ่ไอ้
บ่เงยยุ่งสิเลย
ครับ
เบาแบง
ครับ นี่ครับสภาพงานชุดใหม่ปีนี้ครับ2064เงียบบ่
เงียบ
บ่ได้บ่
แม่น
ใครกว่าปีก่อนบ่
กับพี่ก้อนก็ดีคือกัน
ครับ นี่ครับสภาพงาน
แต่ว่ามัน
ไทยมันไกลๆครับ
แบบงานเนี่ยเงียบแฮง
ครับ สนุกครับ โอเคครับสำหรับไผเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในเด้อครับและให้อ้ายเพิ่นนำครับอ้ายหยังครับนี่
สั้นครับ
ไอ้ซ่านครับผมเนาะครับเนาะครับคนบ้านเดียวกันครับใกล้ๆกันครับชงบูรพาครับ ตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผมครับนี่ครับสภาพงานบ่าวเจ๋งคนอุบลเนาะครับเนาะครับ
ครับบ่